กราบสวัสดีครับผมผู้ที่รักรถไฟทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมอยู่วันนี้วันที่ 1 กันยายนนะครับ ผมก็มาถ่ายรถไฟเหมือนเดิมนะครับ ที่ จังหวัดเพชรบุรีครับ อีกสักครู่จะเป็นรถด่วนพิเศษที่ 31 จากกรุงเทพอภิวัฒน์ ปลายทางชุมทางหาดใหญ่ครับ วันนี้ รถไฟสายใต้นะครับ ถือว่า ทำเวลาดีมากครับ ไม่ช้าเท่าไหร่ครับ ช้าแค่ 4-5 นาทีครับ ตอนนี้ผมได้ยินเสียงหวีดมาครับ จากสถานีรถไฟเพชรบุรีครับ อีกสักครู่จะเป็นรถด่วนพิเศษที่ 31แสงย้อนอีก ตาย มารอลุ้นกันว่าวันนี้ได้รถจักรหมายเลขอะไรครับ กับรถจักร QSY ขออภัยมือไม่นิ่งด้วยนะครับ มาแล้วครับ มาแล้ว QSY 5209 ครับ เข้าโค้งไปแล้วครับ สวยงามมากเลย ไปแล้ว เข้าโค้งอย่างสวยเลย เรียบร้อย